สดีด้วยนะครับผมไม่ได้เดินมาทำอะไรวะ <laughs> อ๋อ
ไม่รู้มัน
เราจะมา พิมพ์หื่นใส่ผู้ชายนะครับผมก็สี่สาวของเราก็จะไป <laughs> สี่สาวว่างั้นนะดุนหนึ่งโอเคเดี๋ยวไปจีบเลยดีกว่านะครับ
ชอบ
เอ้ยหาผู้ชายผู้ชายนี่ไงผู้ชาย
หาผู้ชายหาผู้ชาย
เนี่ย
เอาเลย
ไม่ใช่
ผู้ชายคนเนี้ยใส่ชุดเหมือนพี่ด้วย
ไม่ใช่
โอ้ยเพิ่งมาเนี่ย
โอ้โห
ผู้ชายไหนผู้ชายไหนผู้ชายไหนผู้ชาย
โหอะไรวะเดี๋ยวเอา
เนี่ยคนเนี้ยเนี่ยผู้ชายคนเนี้ยคนเนี้ยใส่
ไหน คนไหนคนไหน
หนู
เฮ้ยมันคุ้นๆว่ะผู้ชายคนนี้ทำไมมันแต่งตัวคุ้นๆวะ
เอาทุกคนได้ไหม
แต่งตัวเหมือนมึงเลยอ่ะ
เออเหมือนเลยเหมือนเลยนะจริงๆเหมือนเลยนะ
ดี ใช่เหมือนชุดเหมือนมึงเลย
โอ้ย
เอาคน
เอาเลยเอาคนนั้นเลยเอาคนที่แต่งตัวเหมือนแบ็คเลย
หนูไม่มีท่าดอก
เอาคนนี้เอาคนนี้
คนนี้แหละคนนี้แหละเอาที่แต่งตัวเหมือนนะเอาเลยล้อมเลยเฮ้ยอย่าไปไหนอย่าไปไหนไปไหนอย่าไปไหน
หนูไม่มีท่าดอกไม้อะมันมีผิด
อย่าไปอย่าไปนี่แหละคนนี้แหละเอาเลย
เดี๋ยวพี่ย่อเดี๋ยวพี่ย่อให้เขาก่อนเดี๋ยวพี่ย่อให้เขา
ย่อก่อนย่อก่อนย่อก่อนนั่นแหละ
เดี๋ยว
เออ
สวย
เออ
เออ
เออเออเออมาแล้ว
จีบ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 
จีบ
จีบเลยจีบเลย จีบ
จีบเลยจีบเลย
อ๋อเขาก็วิ่งหนีอ่ะจีบวิมจีบก็วิ่งหนีเลยเอ้า
จีบเลย
เอ้าไอ้จะไปไหนนะเอ้าเกินไปคนอื่นคนอื่น
ผู้ชายหนี
เอาคนเอาไอเอา
คนอื่นคนอื่นคนอื่นเอาคนไหนเฮ้ยคนนี้ก็ได้เนี่ย
คน เอาคนนี้คนนี้อันนี้
คนนี้คนเนี้ยเสื้อน้ำเงินเนี่ยเสื้อน้ำเงินเนี่ยเสื้อน้ำเงินเนี่ย
คนนี้ก็ได้
คนนี้เขามีแฟนเปล่าวะ
นี่
สิ เอาแล้วสาวสาวสาวได้ลุมแล้วอันนี้ได้พิมพ์ดิพิมพ์ดิพ
ชอบิ
มพ์ดิ
ชอบ
พี่ชัก
ชอบง่าเป็นไงล่ะจีบ
เนาะ พี่ต้องแบบ
จีบ จีบนะ
จีบนะนะ
อันเนาะ เย้อืม
เพิ่งกินข้าวอิ่มแล้วมาอัดแต่มันจะเลยอย่างเดียวเลย
เอ้ยเขาไม่พิมพ์ตอบมาเลยอ่ะ
น่าครับ
ที่รัก
ที่รักชื่อ
ผมอ่ะ
ชื่ออะไร
อะไรคะ
โอ้โห
ที่รักชื่ออะไรคะ
อ๋อดีรักแล้ว
นะคะเรา
เฮ้ย
แฟนที่รักกัน
จีบสองคนพร้อม
เฮ้ย
เหรอ
กัน
เตรียมเอาเลย เฮ้ยจิบวันเฮ้ยเอาเลย
วันนะครับ เฮ้ยพี่แบ๊
มาน้อย
เอาเลยเอาแบบคนอื่นเลยเออใช่เอาแบบคนอื่นเลยเอาเลย
กเรามานั่งดู
คนอื่นเลยคนอื่นใส่เลยอย่าไปกลัวพวกนี้
ไหม
พี่น้ำแบบ
ชอบกินนมไหม
เดี๋ยวกระดมไหมอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้มันอ่านทันเปล่าเมื่อกี้ก็อ่านทันหรือเปล่าพิมพ์ใหม่ดิพิมพ์ใหม่เนี่ยเหมือนเขาจะอ่านไม่ทันอ่ะ
ชอบนม
พิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่พิมพ์ใหม่
กิน
ขำ
นม
เฮ้ยเข้าไปเฮ้ยเข้าไปเร็ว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 ชอบกินนมไหมอ่าเอาแล้วเอาแล้ว ตื้อตื้อตื้อ
ชอบ กินนมไหม
ดื้อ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 
เขาจะตอบแล้วเปล่าเขาจะตอบแล้วไหมเนี่ยต้องตอบแล้ว
เขาจะตอบไหมเนี่ย
ชอบทำไมอ๋อไอเอาแล้วเอาแล้ว
มากินห้องเราไหมวะ
เออมากินเนื้อกินที่ห้องแล้วไหมมากินที่ห้องแล้วไหม
เรามานั่งดูกันเถอะ
มากินที่
มานั่งลุมล้อม นั่ง
มา
มากิน
ลุมล้อม
กิน
ห้องเราไหม
โอ้
ทำไมมันคือคักกว่าตอนไปจีบไอ้ตอนไปหื่นแต่ผู้หญิงวะไอ้ผู้ชายไอ้ผู้หญิงอะเออ
เฮ้ย
มันหัวเราะ หัวเราะเฉยเฮ้ย
พี่
เรา
ต่อ
น้ำเราต้อง
มีนม
อย่าหยุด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 
เรา มี
ต่อเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าหยุด
ให้ กินนะ
เฮ้ยเร็วเร็วพี่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรามีให้กิน
แล้วมีกินนะ เอ้า
เราก็
อย่าแยก
เฮ้ยอย่าวิ่งหนีสิ ทำตัวไม่ถูกทำตัวไม่ถูกต่อ
ขอขอดูหน่อย
เอาเลย
ขอ ดูหน่อย
น้ำสดด้วยขอดูหน่อยอ่ะ ดูอะไรวะ ไม่เกี่ยวด้วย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 ไม่อยู่ข้างบนด้วยไม่เกี่ยวด้วย ไม่เกี่ยวด้วย ฮะ อะไรอะ เซ็นเซอร์เยอะเกินบางทีอะ
ฮะ
เซ็นเซอร์เยอะเกินอ้าตก
อ่ะ
ตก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  เขาพิมพ์อะไรกันนะเมื่อกี้
เอาหนึ่งนะ
เฮ้ย ทำ
เก้า
เหมือนคนนี้เขาไม่แอบอ่ะไม่แอบดูแฟนเขาอ่ะ
ปะ 59ปะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
59ปะ
59ป่ะ59เหรอไม่เอ้ยไม่ว่ะไม่ว่ะ
ไม่ เท่าไหร่อ่ะ
มันเป็นขนาดตัวนะครับขนาดตัวเนาะ เท่าไหร่อ่ะ มาคนแรกก็ปั่นแล้วอ่ะดูดีคนแรกก็โคตรปั่นอ่ะไอหมาปักทำอะไรหมาปัก
อืม
หลุดหลุดหลุด
19
19ถ้า19 เมตรนี่ใช่เลยนะ
อายุ
อ๋ออายุอ๋ออายุ
อืม
อายุเหรอ
แป๊บนึง
นั่นน่ะแฟนเขาแอบดูอยู่นะข้างหลังอะแฟนเขาแอบดูข้างหลังอะเห็นไหมเห็นเหรอ
หนูหลุดอ่ะ
แล้วใหญ่นะอะไรใหญ่อะ อะไรใหญ่อะไรใหญ่ โคตรปั่นอะไรนะ
โอ้
มาจับไว้เราใหญ่นะมาจับไว้เอาแล้วที่รักอ๋อที่รัก ที่รัก ที่รักกันเหรอที่รัก
ที่รักนะ
พี่จะมาทุกคลิปเลยไหมพี่บิน
อะไร
อัดคลิปอยู่
<laughs>
หนูกำลังอ่อยผู้ชายพี่หนูกำลังแบบ
เอ้ ย
ล้างอ่อย
ใช้ skill ความน่ารักของหนู
ล้างอ่อยผู้ชายอะพี่ ชื่ออะไรอะครับบ้างอะ
อ๋อ
เออชื่ออะไรครับ
พี่
มึงไม่ให้ไอ้ช้างแบบไปแบบหลอกล่อผู้ชายมาแบบเข้ามาในตี้เข้ามาในตี้อย่างเงี้ย
มา
มึง
มามาที่ห้องเรามา
เข้ามาในตี้แล้วก็แบบ มึงปิดไมค์ให้ไอ้ช้างแม่ง ล่อลวงประมาณนี้เออเอา reaction อ่ะเออเอาแบบนั้นแหละ
โอเคจัดไปจัดไป จัดไปจัดไปพี่จัดไปนี่คลิปต่อไปเลยเรา
มา
เออ
ห้อง
<laughs>
เราไหม
อืม
โอเคพี่บินไปแล้ว
มาห้องเราไหมเอ๊ะ
มาห้องแล้วไอ้อ้าวแล้ว
อ่าพี่ชัก
เรา มานั่งดูเรามานั่งดูเรามานั่งดูเรามานั่งดูหนัง
มาพี่น้ำ
เราชอบ
มานั่งมา พี่น้ำเรามาแบบ
ได้ครับ
ค่ะ
เฮ้ย ไอ้นี่มันจะเอาอย่างเดียวเลยวะเฮ้ย
เอ๊ะ
มันไม่ธรรมดานะไอ้คนคนนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรเฮ้ยทำอะไรเฮ้ย
และ
พี่ชัก
แล้วเดี๋ยว เหมือนจะปั่น
เขาจะ
คนเดียวก็จะล่อไป10 นาทีเนี่ยเหรอ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเอาคนใหม่เลยดีกว่านะครับเดี๋ยวคนนี้ก็น่าจะเบื่อแล้วโอเคเดี๋ยวไปห้องอื่นเลยดีกว่าไป
ป่ะ พี่ชาร์กต้องแบบ
คนไหนดีเนาะคนไหนดีเนาะ
คนนี้มะคนนี้มะ
เอาคนไหนดีเนาะคนไหน
คนไหนคนไหน
ย่อก่อนย่อก่อนย่อก่อนคนนี้คนนี้
คนไหนอะชักเอ้ยชักย่อเลยชักย่
เฮ้ยเอ้ยคนนี้คนนี้คนนี้ได้อยู่คนนี้ได้อยู่
อย่อไปย่อไป
อืม
นั่นแหละคนนั่นแหละ
คนนี้อ่ะให้ดอกไม้
เออ
<laughs> เออ
เออให้ดอกไม้ จ
เฮ้ยอันนี้
นั่นแหละ
ีบ
เมียเขาบนี่เมียเขาบนี่
จีบ
ช่างเมียเขา
อืม
<laughs> เฮ้ย <laughs> จีบตามหน้าแฟนเขาเลยสุดจริงว่ะคนคนนี้สุดเกิน
ชอบเลยอ่ะ ค่ะ
ใคร ใคร
เรา
อ่าพี่แบ๊กเรามายืนตรง
เราเอง
เธอ
เฮ้ยเรามายืนแล้วยืนข้างบนเนี่ย
ยืนตรงนี้แหละ
เราจีบ
เราต้องยืนตรงนี้
เราจีบเธอเฮ้ยมันต้องเริ่มจาก
เธอ
พี่น้ำมาแล้ว
การจีบก่อนใช่ป่ะเราไม่ต้องมาดูใจเราจะจีบเลยเหรอ
ใช่เราจะจีบเลยคำว่าดูใจไม่มีคำว่าช้าไม่มีกับคำว่าช้าเว้ย
เนาะเฮ้ยจำไว้เลยทุกคน
อืม
มา ห้อง
อะไรหรอ
<laughs> เอาแล้วเอาแล้ว
เราไหม
เมาแล้วไหมนะ
อืม โอ้ยพี่
<laughs> ก็ขำเขาไม่พิมพ์อ่ะก็ขำเขาไม่พิมพ์อ่ะเฮ็ดดีไว้เฮ็ดดี
อายุเท่าไหร่เอ้ยข้างหลังแม่ง
อยู่จังเลย
อายุเท่าไหร่แฟนเขาเปล่าข้างหลังอ่ะแฟนเขาเปล่า
เอ้ยเขา ช่วยคอเขาช่วยคอว่ะ พี่
นั่นน่ะเห็นแฟนเขาแฟน้เขาคือถือคาตา
โอ
คุย
นะอยู่นะ
กับเราที
นั่นแหละคุยกับเราดีเขาจะคุยหรือเปล่าเหมือนคนนี้เขาจะใส่สะอาดหรือไม่แฟนเขาอยู่ข้างหลังแล้วเขาไม่กล้าพิมพ์
ฮะ
จีบได้ปะ
ใช่ปะเหมือนแบบแฟนเขาอยู่ข้างหลังแล้วก็
มึง
แล้วกากว่ะเอ้าเกี่ยวอะไรกับกากเอ้าเอ้า
เอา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 
เอ้า เอ้า เอามาดราม่าใส่แล้วไปเลยเอ้า
อะไรวะ
เราเป็นผู้ชายฮัลโหล
เอ้า อะไรของเขาอ่ะ
อะไร
เอ้า
อะไรวะ
อยู่เฉยๆแล้วก็ไปมาอีกคนดีกว่าเรา
เอาเอา
มึงเดี๋ยวแป๊บนึง
เอา
นี่เสื้อขาวเสื้อขาวเสื้อขาวเนี่ยอีกคน
เดี๋ยว มึงเดี๋ยวแป๊บนึงพ่อ
เอานี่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 
กูเรียกเดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคโอเคงั้นใครก็ได้ใครก็ได้ไปใครก็ได้ไปคนนึง
จุกไปดีจุกไปดี
แป๊บนะ
ไป ไอ้ปักไปนี่เสื้อขาวเอาเลยจัดไป
อืม อืม ไม่
จัดไปเลยเดี๋ยวกลัวโอ้ต้องให้พี่สิ
เออได้ น้องหนูไม่มีท่าดอกไม้เออมา
ต้องให้พี่ อะไรดี
พี่มาเราต้องจีบพร้อมกันปะ
ดีจ้า <laughs> ดีจ้าสวัสดีจ้า ฮัลโหลนาย
เออเราต้องแบบจีบสองคน
นายคุย
จีบสองคนพร้อมกัน
นายจะคุยกับเราไหมนายดีจ้า ดีครับ ชื่ออะไร งะ <laughs> ชื่ออะไรงะ
ใช่
ชื่ออะไรงะ
อืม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 
เขาจะชื่ออะไรนะ คนนี้ถ้าเดาเขาน่าจะชื่อตู่พี่ว่าน่าจะใช่ <laughs> ออยครับอุ๊ยออยครับ
อ๋อเหมือนผู้หญิงเลย
มา ออยที่ห้องเราไหม
โอ้ โอ้
ว่าไอเป็นไงล่ะ
ว้าว
อย่าให้พี่ได้ออกลุงอยู่ไหน <laughs> ไม่ปฏิเสธได้ไหม
โอ้ my god พี่บอกไปดิ
ฮะ
เขา60เขาเท่าไหร่
ไม่กล้าไปดีกว่าโอกิน สักครั้ง
ทำไมเป็นไง
สักครั้งสักครั้งสักครั้ง
เขาบอกว่าอะไร
อื
<laughs>
ม
เขาชื่อออยคนนี้เขาชื่อออย
เรา
พี่ก็ถามดิเขาเท่าไหร่ 52
เด็ด นะ
ผมไปออยอะไรอะไรเมื่อกี้คุยไปแล้ว
เราเด็ดนะ
เราเด็ดนะเหรอ
ใช่
เราเด็ด นะ
เออเราเด็ดนะ
เออเราเด็ดนะ มันอ๋อเป็นไงล่ะเราเด็ด
อืม
พี่ทำ
นะ <laughs> เหมือนเขาจะไม่เอาเรานะจริง
พี่ทำ
เรามา
ๆ
ไซส์
มาห้องเรามาเมื่อกี้เขาเอาเราเว้ย
<laughs> ปฏิกิริยาคือบางคนก็เล่นด้วยนะครับแล้วบางคนก็แบบว่าไม่คุยแล้วบางคนก็ วิ่งหนีนะครับมันมีหลายประเภทนะมากเลยนะคนเนาะก็ถ้าใครอยากจะมีแฟนในฟรีสไตล์นะก็ดูดีๆหน่อยเด้อทุกคนเนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็พอแค่นี้ก่อนนะครับผมเนาะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด
ชะลอ
subscribe ด้วยนะครับผมเนาะฝากช่องชาร์กด้วยโอเคสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายทุกคนนะครับ
ใช่ครับ <clears throat>